สวัสดีนะครับ พบกับผมนะครับทศ X Max Story นะครับ ทางหมวก ยี่ห้อ RD นะครับ ก็คือ Random เนี่ย พอดีเขาส่งหมวกนะครับ รุ่น Demon นะครับ มาให้ผมรีวิว ก็แต่ก่อนที่เดี๋ยวผมจะทำการรีวิวแกะกล่องนะครับ ให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันเนี่ย ผมจะมาขอแนะนำนะครับ เรื่องราวของหมวก Index กันก่อนนะครับ หมวก Index เนี่ยเขามีประวัติศาสตร์นะครับ ก็คืออยู่กับคนไทยเนี่ยมามากกว่า 30 ปีแล้ว โรงงานเขาเนี่ยเขามีกำลังผลิตเนี่ยสามารถที่จะผลิตหมวกได้ถึงเนี่ยวันหนึ่งนะครับ 8,000 ใบ แล้วก็ในโรงงานเขาเนี่ยนะครับ เขาก็จะสามารถผลิตหมวกที่ได้รับมาตรฐานนะครับ มีทั้งมอกนะครับ ECE ของยุโรป แล้วก็ DOT นะครับ DOT ของอเมริกานะครับ ปัจจุบันเนี่ยหมวก Index เนี่ยเขาจะมีแบรนด์เนี่ยอยู่ภายใต้ของเขาอีก 5 ยี่ห้อด้วยกัน รุ่นแรกก็คือ ยี่ห้อแรกนะครับคือ Index นะครับนี่ Index แล้วก็ ID นะครับ ใบต่อไปก็คือ Snail แล้วก็ Proto แล้วก็ RD RD ก็คือ Random นะครับเนี่ยทั้งหมด 5 ยี่ห้อด้วยกันสำหรับหมวกแบรนด์ ID นะครับก็คือ Index เนี่ยเขาก็ยังเป็นผู้ผลิตนะครับ ในรูปแบบของ OEM OEM ก็คือพูดง่ายผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดนะครับ ก็คืออย่างเวลาเราซื้อรถจักรยานยนต์มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของค่ายปีกนก ค่ายสีเขียว นะครับ หรือว่าค่ายแยมอะไรต่างๆเนี่ยเวลาเขาจะแถมหมวกกันน็อกมาเนี่ยต้องบอกว่าหมวกกันน็อกเนี่ยบางส่วนนะครับก็คือจะผลิตจากของโรงงาน Index นั่นเอง คราวนี้ท่านผู้ชมก็รู้จักนะครับเรื่องราวของหมวก Index มาแล้ว คราวนี้เดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องนะครับ แล้วก็ทำการรีวิว เจ้าหมวกแบรนด์ RD Random รุ่น Demon ใบนี้กัน นะครับ เชิญชมครับ มาดู อันนี้กล่องนะครับ ผมขออนุญาตเอาลง อันนี้มาดูถุงนะครับนี่ ถุงใส่หมวกกันน็อกกันนี่เป็นตัวนี้ นี่ครับเขียนว่า นี่ RD ตัวเบลเลอร์เลย แล้วก็มีตรงนี้นะครับ เขียนว่า Random นะครับ เป็นถุงผ้านะครับ ใช้ได้นะครับ แล้วก็มีตรงเป็นมุมนะครับ มีเชือกมีหูหิ้ว สามารถสะพายได้ครับเนี่ย เห็นไหมครับ เรามาแกะกันเลยดีกว่า นี่ นี่ถุงนะครับ ให้ดูเฉยๆนะครับนี่เป็นแบบนี้อ่ะ นี่ครับเอาไว้สะพายไปไหนได้ใส่หมวกกันน็อกได้นะครับนี่สวยงาม อ่ะเก็บไปก่อนครับผม อ่ะนี่คือเจ้าหมวกที่ผมว่านะครับนี่ แบรนด์ RD นะครับนี่ RD ก็คือมาจากคำว่า Random นะครับอันนี้เป็นรุ่น Demon นะครับเนี่ยรุ่น Demon นี่อันนี้ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ มาดูเรื่องของการดีไซน์ก่อน นะครับ ก็เนี่ยรูปทรงประมาณนี้ นะครับการดีไซน์เนี่ยเขาจะออกเป็น sport touring นะครับคำว่า sport touring ก็คือ รูปทรงก็คือสปอร์ตนะครับเนี่ยมีสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยนี่เห็นไหมครับเนี่ย มีสปอยเลอร์ด้านหลังแต่คำว่า touring เนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับ เขาก็จะมี แว่นด้านใน แว่นด้านในคือตัวนี้นี่แว่นด้านใน นะครับเดี๋ยวผมให้ดู อ่ะนี่เขาจะมีปุ่มเลื่อนหมวกนะครับนี่ตัวที่เก็บ นะครับนี่ อยู่ตรงนี้ นี่ตัวนี้นะครับนี่เป็นตัวเลื่อน แว่นนะครับนี่ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน อันนี้เขาเรียกว่าหมวกสไตล์นะครับ sport touring แล้วก็รูปทรงนะครับเขาเรียกว่าทรง Asian fit นะครับก็คือจะเหมาะกับสรีระนะครับของหัวคนไทยแล้วก็เหมาะกับพวกของชาวเอเชียนะครับก็คือเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบหมวกกันน็อกที่ใบใหญ่ๆนะครับก็ใส่แล้วก็อันนี้ถือว่าก็ไม่ใหญ่มาก นะครับก็เหมาะกับคนไทยเป็นอย่างดีนะครับ สำหรับการออกแบบเนี่ย เขาก็จะมีทั้งหมด6แบบด้วยกัน11สีนะครับ ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ดูเอา ต่อไปนะครับมาดูทางด้านเปลือกหมวกกันนี่เปลือกหมวกก็คือตัวนี้ นี่นะครับเปลือกหมวก ก็เขาทำมาจากนะครับตัววัสดุนะครับ Super High Impact Resist Thermoplastic นะครับ ก็คือคุณสมบัติของเขาคือเขาจะสะท้อนแรงนะครับกระแทกได้เป็นอย่างดี นะครับ ก็เวลาเราไปชนอะไรพวกนี้เนี่ยวัสดุตัวนี้ก็คือค่อนข้างที่จะนะครับสะท้อนแรงออกไปได้นะครับสำหรับตัวชิวหน้านะครับนี่ชิวหน้าคือตัวนี้ นะครับก็ทำมาจากตัววัสดุนะครับโพลีคาร์บอเนตเดี๋ยวผมแกะให้ดู ปุ๊บนี่ตัวนี้นะครับนี่ตัวชิวหน้า นี่เขาจะเคลือบสารประหลอดมานะครับเนี่ย แล้วก็ตัวสารประหลอดตัวนี้ก็เขาเคลือบกันรอยขีดข่วนนิดๆหน่อยๆได้ด้วยนะครับ แล้วก็ เห็นอย่างนี้นะครับนี่เคลือบประหลอดแต่ว่าแสงสามารถผ่านได้นะครับตามกฎหมายนะครับผ่านมอก.นะครับ เกิน 50% นะครับเนี่ย ก็คือถ้า เอามือใส่เนี่ยมันสามารถเห็นมือได้ เนี่ยเห็นมือได้เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มันจะมาสามารถเห็นมือได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับชิลตัวนี้สามารถกัน UV ได้ถึง 99% เลยนะครับแล้วก็ความพิเศษนะครับของหมวกรุ่นนี้ นี่นะครับที่ผมบอกว่าความพิเศษของหมวกรุ่นนี้ก็คือ บริเวณเนี่ยเขาจะมีที่เป็นขีดเนี่ยบริเวณตรงชิลด้านข้างชิลนะครับตรงนี้ นะครับ เขาเรียกว่า shark fin นะครับ ตัว shark fin เนี่ยก็คือเขาจะช่วย ลดแรงเสียดสีนะครับของลม แล้วก็ทำให้เวลาขับขี่เนี่ยมันมีความเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือจะทำให้หมวกของเราเนี่ยนิ่งพูดง่ายๆ นี่ครับมีทั้งสองข้าง ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมนะครับที่พัฒนาขึ้นมานะครับต่อไปมาดูเรื่องของตัวนะครับเนี่ยช่องระบายอากาศนะครับ สำหรับหมวก Random นะครับตัวนี้ RD Random รุ่น Demon นะครับเนี่ยตัวนี้ เขาก็จะมี ทางนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าช่องลม เขาเรียกว่า5จุดด้วยกันคือเข้า2ออก3นะครับมาดูนะครับ จุดแรกนะครับทางเข้าก็คือจุดนี้บริเวณบนศีรษะนะครับนี่นะครับ แล้วก็บริเวณตรงคางตรงนี้ นี่นะครับตรงคาง เนี่ยเข้า2นะครับเนี่ย แล้วก็ออก3ออก3ก็คือตรงนี้ บริเวณด้านหลังเนี่ยเขาจะมีเป็นรูด้านนี้ อันนี้คือเปิดนะเพื่อให้ ลมออกได้ แล้วก็ อันนี้คือออกทางหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีด้านนี้นี่นะครับเนี่ย นี่ที่เป็นตะแกรงสีเงินเงินด้านใน นะครับด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา นะครับนี่คือช่องลมของเขา มาดูการดีไซน์ครับภายนอก ก็อันนี้เป็นรุ่นหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสีน้ำเงินแล้วก็เหลืองฟูโอนะครับนี่ ด้านนี้จะเป็น ประมาณพวก gamer robot เนี่ยนี่ นะครับ นี่ถือปืน นะครับ มาดูฝั่งนี้ นี่อันนี้เป็นลายก็อีกลายนึงครับคนละลายกัน นะครับนี่ต้องบอกว่าสวยงาม ดูด้านหลังนะครับนี่ ด้านหลัง นี่สวยงามไหมครับด้านหลัง นี่ครับด้านหลัง เขาก็จะมีเขียนว่า Demon นะครับนี่ตรงนี้ Demon อันนี้ผมได้เป็นไซส์ M นะครับ ผมเลือกไซส์ M มา แล้วก็นี้ผ่านมาตรฐาน DOT นะครับนี่ คราวนี้มาดูนะครับตัววัสดุภายใน เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูตัววัสดุภายในนะครับ ผมจะบอกว่า สำหรับใครที่ซื้อนะครับหมวกเจ้า RD Random รุ่น Demon ใบเนี้ยเขาจะมีแถมให้นะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับนี่ ขออนุญาตวางก่อนนะครับนี่ มาดูชิ้นแรก ก็คือจะเป็นผ้าแมสนะครับนี่ ผ้าแมส นี่ผ้าแมสให้ด้วยเอาไว้ใส่สำหรับปิดหน้านะครับนี่ ผืนใหญ่ทีเดียว นะครับแล้วก็มีสายคล้องคอด้วย1ชิ้นอีกชิ้นหนึ่งก็คือ นี่นะครับอีกชิ้นหนึ่ง ก็คือจะเป็นเสื้อนี่ ครับนี่เสื้อตัวนี้ผมให้ดูลาย นี่ด้านหน้านะครับนี่ด้านหน้า ก็จะเป็นเสื้อนะครับ RD Random นะครับนี่รุ่น Demon นะครับแถมไปให้อีก1ตัว นะครับต้องบอกว่าสุดคุ้มนี่แล้วก็ลายด้านหลังก็มีครับนี่ประมาณนี้นี่นะครับนี่ ต้องบอกว่าของแถมแบบจุกๆไปเลย นี่ครับ2ชิ้น นะครับแล้วก็ยังมีสติกเกอร์ ให้ด้วยนะครับนี่สติกเกอร์ Random ทั้งแบบตัว RD แล้วก็ยี่ห้อชื่อเต็มนะครับนี่ Random นะครับ ก็รับกันไปนะครับของแถมถ้าใครซื้อ คราวนี้มาต่อกันด้วยตัววัสดุภายในนะครับนี่ ผมจับดูก่อน ต้องบอกว่าตัววัสดุภายในเนี่ย ด้านนอกเนี่ยเขาจะมีเปลือกหมวกนะครับสำหรับตัวด้านในเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นโฟมด้านในนะครับตัวโฟมด้านในเนี่ยเขาทำมาจากตัวโฟมที่เรียกว่า EPS นะครับให้เข้าใจง่ายๆแค่ว่ามันคือโฟมเซาะร่องนะครับส่วนคุณสมบัติก็คือเขาจะทำหน้าที่ซับแรงกระแทกได้เป็นอย่างดี นะครับหมายถึงถ้าเราไปล้มไปชนอะไรพวกนี้ก่อนไอ้พวกแรงที่มาปะทะศีรษะเราเนี่ยมันก็ผ่านการซึมซับไอ้จากโฟมภายในเนี่ย นะครับก่อนที่มาถึงหัวเรานะครับมันจะช่วยทำให้หัวเราเนี่ยลดการบาดเจ็บได้ นะครับแล้วก็เขาก็จะมี แว่นภายใน นะครับนี่เป็นสีสโมกอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับนี่ให้ดู นี่นะครับนี่แว่นภายใน ผมแกะ ลองแกะกันเป็นสีสโมกนะครับก็คือออกสีเทาดำๆเนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมีไปทดลองใส่นะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง นะครับขับขี่จริงแล้วผมจะค่อยดูกันอีกที นะครับวัสดุนะครับตัวผ้าภายในนี่ เขาเรียกว่า นะครับทำจากผ้าไดเทค นะครับไดเทคก็คือพูดง่ายมันจะซับเหงื่อแล้วก็แห้งไว นะครับง่ายๆนะครับแล้วก็สำหรับผู้ที่ใส่ แว่นตานะครับนี่คนที่ใส่พวกแว่นสายตา นะครับสำหรับหมวกรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะมี ทำเป็นเนี่ยเว้าตรงช่องนวมตรงเนี้ย นะครับ ซึ่งสามารถใส่ขาแว่นได้ทั้งสองข้าง นะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางสายตาก็ใบนี้เขาก็มี นะครับสิ่งอำนวยความสะดวกไว้ให้นะครับ ต่อไปนะครับหมวกรุ่นนี้ดูนี่ที่พิเศษ เขาจะมีแผ่นปิดใต้คางนะครับอยู่ตรงนี้1จุด แล้วก็ นี่บริเวณแผ่นตรงนี้ด้านหลังคอนะครับเนี่ยตรงนี้ตรงคอ นะครับ คุณสมบัติของเจ้าแผ่นปิดตรงนี้นะครับ ก็คือทั้งคางแล้วก็หลังคอเนี่ยคือเขาจะช่วยนะครับลดเสียงลมหวนนะครับ ก็คือจะทำให้หมวกภายในหมวกเราเนี่ยมันเงียบขึ้น เวลาเราขับขี่เนี่ยพูดง่ายถ้าเราเปิดฟังเพลงหรืออะไรถ้ามีบลูทูธนะครับ มันก็จะฟังเพลงได้แบบสบายหูหน่อย นะครับเขาก็มีไว้ให้นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกไปว่า หมวกรุ่นนี้เขาจะมีช่องนะครับนี่ มีช่องสำหรับใส่เจ้าตัวลำโพงบลูทูธ นะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ผมบอกว่ามี ใครที่จะติดตั้งบลูทูธนะครับ หรือมีอยู่แล้วก็หมวกรุ่นนี้รองรับนะครับ นี่ใช้ได้เลย มาดูที่ตัวสาย สายรัดคาง นะครับ ก็เป็นแบบ grip lock นะครับนี่ grip lock คืออย่างนี้ เป็นสายแล้วก็เสียบเข้าไป นะครับ ก็ตัวนี้เน้นใช้งานแบบ สะดวกนะครับนี่ใช้งานสะดวก ทั้งใส่แล้วก็ถอดง่ายนะครับนี่ ตัวนี้ สำหรับน้ำหนักนะครับ อันนี้เป็นไซส์ M เนี่ย น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1,550 กรัม นะครับบวกลบ50 หมายถึงถ้าใหญ่กว่านี้นะครับ ถ้าใหญ่กว่านี้ สมมุติถ้าเป็นไซส์ L ก็คือ 1,600 กรัม นะครับไซส์ XL ก็คือ 1,650 กรัมนั่นเอง ก็คือเขาเรียกว่าบวกลบ 50 ก็มีให้เลือก 3 ขนาดนะครับ ก็คือตั้งแต่ M L XL นะครับ แล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานนะครับ หมวกตัวนี้ก็คือผ่านทั้งมาตรฐานมอก.แล้วก็ DOT นะครับนี่ ผมให้ดูเนี่ย อันนี้คือ DOT นะครับ DOT คือเป็นมาตรฐานของทางอเมริกานะครับนี่ ก็ผ่านเป็นมาตรฐานโลกนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองสวมใส่นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เป็นไงบ้างครับเนี่ย นี่ผมก็ใส่ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะครับเดี๋ยวไม่ใช่เพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปทดลองใส่จริงนะครับขับขี่จริงให้ดูนะครับว่าแล้วผมจะบอกว่า feel หลังจากใส่แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็จะลองใช้เนี่ยตัวนี้ด้วยเนี่ยตัวแว่นภายใน นี่นะครับตัวแว่นภายในในการขับขี่จริงเนี่ยมันจะหลอกตาไม่หลอกตายังไงนะครับต้องไปใส่จริงดู นะครับ มาคุยกันเรื่องของแว่นภายในนะครับเนี่ย นี่แว่นภายใน ก็ต้องบอกว่าเป็นแว่นสีสโมกนะครับ นี่สีสโมก ต้องบอกว่าไม่หลอกตา ก็ผมมีตินิดเดียวคือ มันลงมาไม่ลึกนะครับ มันยังมีช่องเว้าเนี่ยบริเวณนี้ นะครับ มันก็เลยทำให้มีเป็นภาพสองชั้นอ่ะด้านบนกับด้านล่าง นะครับก็ยังมีอยู่ช่องนิดหน่อย นะครับแต่ถ้าเกิดแว่นเขาเนี่ย นะครับลงมาได้ถึงระดับลึกกว่านี้ผมว่ามันโอเคกว่านี้นะครับ ก็พูดกันตาม นะครับตามคุณภาพงาน ของจริงนะครับเราไม่ได้ไม่ได้อวยอะไรของใคร นะครับ ก็พูดในนามของผู้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมขอสรุปให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับว่าหลังจากที่ผม รีวิวแล้วก็ ทำการทดสอบ ใส่ขับขี่จริงแล้วเนี่ย ก็คือเจ้าหมวกRandom นะครับรุ่น demon เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับ เอาทางด้านความรู้สึกนะครับก็คือ สำหรับนวมภายในเนี่ย ก็ค่อนข้างกระชับนะครับ บริเวณแก้มเนี่ยจะมีความกดแก้มหน่อย นะครับแต่ว่าไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าเขาออกแบบมาเป็นแบบ 3D ก็คือเดี๋ยวเราใส่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเข้ารูปส่วนบริเวณด้านบนศีรษะนะครับเนี่ยตรงนี้ ต้องบอกว่าสวมใส่สบายนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะเนี่ย เรื่องของการออกแบบดีไซน์นะครับเนี่ย ดู นี่ไม่ว่าจะเป็นด้านข้างนะครับ ข้างขวา ข้างซ้าย ต้องบอกว่าเขาออกแบบได้ โดนใจรวมถึง คุณภาพสีนะครับ ที่บริเวณหมวกด้วยก็โอเคนะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของ การขับขี่ นะครับ ขับขี่แล้วหมวกใบนี้มัน พูดง่ายมันเก็บเสียงได้ขนาดไหน ก็ต้องบอกว่ามันเก็บเสียงดีกว่าแต่ก่อนนะครับ เพราะเขามีตัวแผ่นใต้คางกับบริเวณรองคอด้านหลังเพิ่มเข้ามา มันก็จะเงียบยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนในเรื่องความเร็วเนี่ย ในการทำความเร็วเนี่ย ถ้าบอกว่าถ้าขี่ไม่เกิน100เนี่ยสบาย นะครับ แล้วก็ผมขี่ไป120ต้องบอกว่าหมวกใบนี้นิ่งมาก นะครับ แล้วก็ผมก็ลองบิดที่มากกว่าความเร็วประมาณสัก130กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ ก็เหตุผลนะผมคงคิดว่าน่าจะเป็นเจ้าตัว นวัตกรรมเนี่ยตัวนี้ ที่เรียกว่า shark fin นะครับเนี่ย shark fin ตัวเนี้ย เขาเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ที่มาช่วยให้หมวกเนี่ยมันลดแรงลมปะทะให้หมวกให้ลมมันตีออก นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ทำได้ดีแล้วก็รุ่นนี้นะครับ ฟังก์ชันเข้ามาเพียบสำหรับผู้ที่ใส่แว่นสายตานะครับ ตรงบริเวณตรงนี้เขาก็มีช่องนะครับ สามารถใส่ขาแว่นได้ และที่มากไปกว่านั้นนะครับ ก็คือ สำหรับท่านที่ต้องการ ใช้โทรศัพท์หรือว่าฟังเพลงไปด้วยเนี่ย เจ้าหมวกรุ่น Random นะครับ Demon เนี่ยเขาจะมีช่องเว้าหูนะครับสำหรับใส่ลำโพงด้วย ก็ต้องบอกว่า ฟังก์ชันเยอะขนาดนี้ นะครับ แล้วก็ราคา เนี่ยโดนใจนะครับ ไม่เกิน 2,000 บาท ราคาเขาอยู่ที่ 1,000 นะครับ 950 บาทเท่านั้น นะครับ ราคาไม่ถึง 2,000 บาท โดยภาพรวมแล้ว สัมผัสจริงแล้วใช้งานจริงแล้วนะครับ ต้องบอกว่ามันคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านใดนะครับ สนใจหมวกใบนี้เนี่ยก็สามารถ นะครับหาซื้อได้นะครับ ตามร้านตัวแทนจำหน่ายของเขา นะครับ แล้วก็หรือถ้าท่านสงสัยอาจจะต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อย่างที่บอกก็เดี๋ยวผมจะมี ลิงก์นะครับ ไปที่ยังแฟนเพจของRandom Helmet นะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ไปติดตามดูได้ นะครับ ก็สรุปนะครับหมวกใบนี้กับราคา 1,950 บาท ผมยกนิ้วให้นะครับผ่านครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่รับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ ก็อย่าลืมนะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จริงๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ